ครับสรรหาแต่จะแดกวันนี้จะมาผัดมะระหวานใส่ไข่นะครับ หรือที่เรียกกันอย่างก็คือฟักแม้วนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ วัตถุดิบก็มีมะระหวาน ไข่ไก่นะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ วัตถุดิบเท่านี้ครับ ต่อไปดูวิธีการทำนะครับ ครับตอนแรกตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็เจียวกระเทียมกันครับ ถ้ากระเทียมหอมก็ใส่ไข่ลงไปครับ ครับไข่สุกก็จะตามด้วยมะระหวานเลยครับ ครับการปรุงรสก็ไม่มีอะไรมากครับผงปรุงรสน้ำตาลน้ำมันหอย แล้วก็ผัดเข้ากันครับ ครับก็เป็นเสร็จครับผัดมะระหวานใส่ไข่ง่ายๆตามสไตล์บายสรรหาแต่แดก ลองทำตามดูครับ รับรองอร่อยชัวร์